สบายดีพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในลาวและอยู่ต่างประเทศ และก็สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางฝั่งไทยเบอร์สุขุสุคนนะ มี เอฟ ซี นะได้แชร์เรื่องนี้มาจากช่องของวิถีสองพังโขงเนาะ คือได้มีพนักงานรัฐนั่นแหละออกมาเอ่ยเนาะแบบว่าเสือกเรื่องของไทยแบบเสือกบ่ได้สติเสือกแบบบ่ได้สาระเข้าสมองนะ คือเราบอกว่า เอ่อประเทศไทยนั่นเนาะมักยุ่งเรื่องของชาวบ้านนะบ่ว่าจะเป็นเรื่องบ้านใกล้เฮือนเคียงเนาะนะเมื่อก่อนกับมักยุ่งเรื่องของประเทศลาว เดี๋ยวนี้ก็มักยุ่งเรื่องของเขมรพม่าเพิ่นว่าน่ะ คืออันนี้หัน เราเป็นพนักงานรัฐได้นะก็มีคลิปวิดีโอมาให้พวกแกเบิ่งไปเบิ่งคลิปวิดีโอกัน
เจ้าหน้าที่ไทย กำลังพากันสิออกหมายจับเจ้าหน้าที่พม่า <laughs> เว้าเรื่องไทยขึ้นมายามใดแล้วอยากเจ็บคอ <coughs> เมื่อก่อนก็ก่อผิดกับลาวเนาะ บูลลี่ลาวเรื่อง เศรษฐกิจ เรื่องรถไฟ เมื่อย ก่อผิดกับลาวก็ไปก่อผิดกับ เขมร วุ่นวายสายสมรกับเขมร อึกกระทึกนึกนองกันช่วงหนึ่ง เดี๋ยวนี้กำลังเกี่ยวไปใส่พม่า สิออกหมายจับเจ้าหน้าที่ อ่าระดับสูงของพม่าอยู่รัฐยาไข่เออขออภัย อยู่รัฐกะเหรี่ยง ว่าเป็นพวกค้ามนุษย์ ระดับ พันเอกพันโทพันตรี
แทนที่จะเอาแบบว่าเสือกเรื่องของคนอื่นให้ได้สติเสือกให้ได้มีสาระนะ เขมรพม่านะ คือ ก่อนที่เขาจะออกหมายจับมันก็ต้องมีที่ไปที่มา มันบ่แม่นว่ามันบ่ได้มีที่ไปที่มาแล้วเขาจะยกปัญหาว่าเออจะออกมาประกาศว่าเขาจะจับผู้นั้นผู้นี้ เจ้าเบิ่งแต่อยู่ในมุมประเทศลาวแม่นบ่เพราะว่าหยังเพราะว่าประเทศลาวหั่นนะถ้าเกิดว่าผู้ที่มียศมีอำนาจเฮ็ดผิดนะ บ่กล้าจับกัน เจ้าก็เลยเอาที่วัดที่ตั้งเรื่องพวกนี้น่ะจะไปเปรียบเทียบใส่ประเทศไทยบ่ได้เด้อนะเพราะว่าประเทศไทยน่ะถ้าเกิดพวกเจ้าเฮ็ดผิดนะต้องให้ยศใหญ่ปานใดเขาก็เอาลงพวกเจ้านะ เขาบ่ได้เอาพวกเจ้าไว้และถ้าเกิดเป็นเพื่อนบ้านเฮ็ดผิดแน่นอนว่าพวกเขาก็ต้องออกมาประกาศนะ ถ้าเกิดพวกเขาลุกล้ำประชาธิปไตยของประเทศตัวเองเขาก็ต้องออกมาปกป้องนะเพื่อหยังก็เพื่อลูกหลานเพื่อคนในประเทศส่วนพวกเจ้าเด้นะ คนอื่นไม่เฮ็ดผิดอยู่ในประเทศตัวเองแท้ๆพวกเจ้ายังบ่กล้าเฮ็ดหยังพวกเขานะ พวกเขานะใช้สิทธิ์ ของคำว่า เจ้าหน้าที่นะ เฮ็ดให้มันถูกต้องในเมื่อพวกเขา อยากได้ก่อกูดหรือว่ามาลุกล้ำประชาธิปไตยมาฮ้องเพลงมายืนฮ้องเพลงอยู่ในพื้นแผ่นดินไทย พวกเขาย่อมจัดการได้นะพวกเขาบ่ชมเชยนะ แต่พวกเจ้าเวลาเห็นชาติอื่นมาเฮ็ดผิดอยู่ในตัวเอง ถ้าเกิดว่าเขามีเงิน พวกเจ้าก็บ่เฮ็ดหยังเขาเลยนะเอาพวกเขาเป็นตัวอย่างไม่เอาประเทศไทยเป็นตัวอย่างเสือกให้ได้มีสตินะกล้าหาญคือพวกเขากล้าเฮ็ดกล้าลงมือทำคือพวกเขา กล้าบ่ล่ะ พวกเจ้าบ่กล้านะแห้งเป็นคนที่เฮ็ดผิดนะแห้งยศใหญ่มีดาวบ่นี่นะ เกินชื่อว่าพันโทพันตีหรือว่าพันหยังกะย่าในประเทศลาวค่ะพวกเจ้าบ่กล้าเฮ็ดหยังเลยนะ สุดท้ายแล้วประเทศเป็นจังใดล่ะ เป็นจังใดทุกมื้อนี่นะ ประเทศไทยนะเขาอยู่ของเขาอยู่ดีๆแล้วนะ เขาอยู่ในระหว่างเส้นของพวกเขาอยู่แล้ว เขาบ่ได้ไปลุกล้ำเมื่อมี อ่าคนอื่นนะมาลุกล้ำในเขตแดน ทุกคนต้องปกป้องได้นะ พวกเจ้าเด้ กล้าปกป้องคนที่มาลุกล้ำเขตแดนของพวกเจ้าบ่บ่กล้าแม่นบ่นะ เอาพวกเขาเป็นตัวอย่างแน่นะบ่ต้องไปเจ็บหงเจ็บหัวนะพวกเขาดอกนะ เจ็บเส้นในประเทศตัวเองหันได้ก่อน อยู่ในประเทศบ่เห็นบ่นะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นหั่น เขามาลุกล้ำประเทศตัวเองหั่นนะ แทบจะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วหั่นบ่ต้องไปเจ็บเส้นกับประเทศไทยเจ็บเส้นในประเทศตัวเองให้ได้ก่อนเด้อนะตัวเองเอาเส้นตัวเองในประเทศให้รอดนะ ทุกมื้อนี่เสือกให้ได้สติเสือกให้มีความกล้าหาญคือเขานะ เสือกให้ไร้สาระ เสือกออกมาแบบเงือกๆนี่บ่ต้องเสือกนะ เขาเอิ้นว่าเสือกกันนี่ เสือกแบบ ไร้การศึกษา ฮู้บ่นะเจ้าหน้าที่พนักงานนะเจ้าเป็นฮอดเจ้าหน้าที่รัฐ เป็นซี่ละบ่ว่าสาเหตุอย่างประเทศลาวหันจึงว่าอันประเทศบ่พัฒนาเพราะว่ามีเจ้าหน้าที่รัฐเงือกแบบนี้หลายคนขาด ความรับผิดชอบขาดหลายๆสิ่งหลายๆอย่างขาดความกล้าหาญที่แน่ๆขี้ข้าตาขาวคือเขาเว้าอีหลีนะ เบิ่งสภาพจีนมาหุ้งหาในประเทศซ้ำใดแล้วนะ ยังอยู่คือเก้า ชมเชยเข้าไว้ <laughs> บ่กล้าเฮ็ดหยังเขาแม่นบ่ล่ะนะ เบิ่งให้เขาเบิ่งให้ได้เป็นตัวอย่างเบิ่งให้ได้มีสาระเบิ่งให้ได้มีความรู้ มันจะได้นี่ จะได้คิดอย่างออกหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง เจ้าหน้าที่รัฐนี่โอ้นะ ถ้าเกิดว่าเป็นเซี่ยวมานะ เขาเบิ่งว่าเจ้าสลาดบอกเขาไม่ได้เบิ่งเจ้าสลาดเด้การคำเบ้าคำบ้าออกมานะ ชีวิตการเป็นอยู่ในประเทศตัวเองหันดีละบอนะ เจ้าเฮ็ดหน้าที่ดีละบออยู่ในประเทศลาวหันเจ้าจะเป็นถึงหน้าที่เจ้าหน้าที่พนักงานรัฐนะนะ เอาให้ได้สักครึ่งหนึ่งของพวกเขาแน่นะ กล้าวิพากษ์วิจารณ์คือพวกเขาแน่กล้าเฮ็ดกล้าลงมือทำกับคนที่เฮ็ดผิดอยู่ในประเทศแน่นะพวกเขายังกล้าเฮ็ดได้นะ ในเมื่อพวกเขาเฮ็ดผิดอยู่ในประเทศนะต่อให้เจ้าอยู่ในประเทศอื่นก็อย่าพวกเขามีสิทธิ์นะเพราะมันมีกฎหมายกฎระเบียบอยู่นะ สิทธิ์ที่ เป็นคนปกป้องพลเมืองประเทศตัวเองก็มีนะ พวกเจ้ายังบ่กล้าออกมาใส่พวกเจ้าออกมาใส่แต่คำเดียวส้มเซยนะเจอเม็ดเงินฟาดเข้าไปเงียบกริบนะ เกือบจะว่าทุกตำแหน่งงานเจ้าหน้าที่พนักงานรัฐสปปลาว อายเขานะอย่าซุบไปเจ็บเส้นใส่เขา เจ็บเส้นในประเทศตัวเองหันก้อนเรื่องประเทศตัวเองหันก้อนนะ ทุกมื้อนี่เห็นบ่นะ บ่เห็นมีจี้หยังรอด เอะอะหน่อยหนึ่งกับวิ่งใส่แต่ไทยอะหน่อยหนึ่งกับแล่นใส่แต่ไทยขอให้เขาช่วยเหลือขอให้เขาอุ้มเรื่องทุกอย่าง ซอยอุ้มเรื่องทุกอย่างไว้หันนะ ปานนั้นเนี่ยยากเก็บเส้นนะ สิแหละพนักงานกับพนักงานจบจากโรงเรียนไกลน้อยสิแหละนะ <laughs> ทุกมื้อนี่เขาเบิ่ง ว่าเจ้าหน้าที่หั่นน่ะมีความกล้าบ่นะ อันพวกแก้วบ่ได้มีดอกความกล้าอย่าซุบไปเจ็บทรงเจ็บเส้นใส่เขานะ ถ้ายังย่านคืออัน เขาเอิ้นหยังก็อัน ขี้หดตดเหี่ยวอยู่นี่น่ะนะ ประเทศบ่ได้พัฒนาไปใส่มีแต่ถอยหลัง แล้วก็ชาติอื่นเขาก็ฮุกคานประเทศเจ้าเขาก็เข้ามาเข้ามาเข้ามาเห็นบ่นะสุดท้ายแล้วชาติอื่นเขาก็มาเอาหลายสิ่งหลายอย่างทรัพยากรเอ่ยนี่นะ เบิ่งแน่ นะอยู่ในประเทศหั่น อย่าฮู้แต่มุดหัวอยู่ในกระดองหลาย เนาะ <laughs>